สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
แค่แค่
มือนี้พาพี่น้องมาบ่อป่าเด้อค่ะบ่อหาดคำเนาะค่ะอยู่บ้านสาวเฉิมนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าซื้อบ่อหาดคำซื้อบ่อนี่เขาก็คือเว้าล่ะสาวเฉิมเหมาเพิ่น
สวัสดีครับพวกเรา
หนึ่งพัน บาทมาปีที่สี่แล้วเนี่ยค่ะเพราะว่าป่าหลายบ่หลายเขาก็บ่รู้เนาะค่ะแต่ละปีแต่ว่า ปีนี้นะพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ค่ะสาวเฉิมนะอ่อนสอนกระดอกกระเดือจับไปละสองกะละมังมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
อ๋อเปิด
โอ้ตัวนั่นนะบามเบิ่งตัวน้ำสันนี่คือกันนี่
อีเส นี่
บูดอ่ะมึงดู
สองตัวต้นนะ
สองตัว
สองตัวเลยพี่น้องสิได้เบิ้งซอสเด็ดไ่ได้เห็นดอกเพราะว่า แอ่งน้ำมันบ่แม่นเป็น คันแอ่งน้ำน้องได้เป็นบวกนะได้เบิ้งซอสเด็ดแต่ว่าจังสี่ล่ะพี่น้องจะมาเบิ้งป่าเด้อเราเสริมสิพาเบิ้งกวด
ปลาน้อยบ่ค่อยมีตัวใหญ่หลายแต่ละเนาะ
เมนกวดไปน้ำหนองเนี่ยไปสาวขึ้นไปพุ่นกับหมีบ่อนนะบันมึงดู
ก่อนเลยก่อนเลย
เอาไปก่อนมึงจะเข้าไปมวยเอาแม่มวย
นี่พี่น้องไปเดี๋ยวนี่ดิ
เบิ้งหูนี่เบิ้งหูนี่
มาอุ้มนี่
อายุมันว่ามันกกน้ำเป็นกกเบนค่ะว้าวมวยมวยสามมวย
สอง
มวยเบิ้ง
ตัวนี้น่าจะตัวมันอีกเลย
พี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง
ดึกมัน
นี่
สามเอากระมังมาตูดมาดูเถอะ
ส่วนหรอวะ
ฉันจะส่วนทั้งสี่เลยฉันไม่อยากจับหนึ่ง สอง เอา สาม
ออกแล้วที่มันออกแล้ว
มวยเพียบมวยเพียบโอ้ย
เดี๋ยวออกที่
มวยเพียบมวยมวย
เอ้ยหัวตัวนี้
มวยจะมาเอา พี่น้องพี่น้องอ้าวมวย
โอ้ แม่นยังเนี่ยแม่นเบิด
ไปเสียออกนี่เสีย
คือสิอยู่หมองเดียวกันนอนนี่น่ะ
อืม
โอ้โอ้ หนึ่งเบิ้งหลุมนี่เบิ้งหลุมนี่เบิ้งหลุมนี่ สอง สามคุณว่าเขาจ้าปากขึ้นมาบอกมึง
เดี๋ยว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 สาวขึ้นไปดิ
เออนี่
นี่
สี่ ห้า ก็ต้องจับเพิ่นเหงก็สิ
ดิ
ไปเพิ่น
คุณไหนน่ะ
หาแล้วมันบ้าหาแล้วมันบ้าพี่น้อง หก
อุ้มเดียววะ
อุ้มเดี่ยวเลยนะ เจ็ด
มาเบิดดิน่ะ
แปด
เจ็ด
เอ้ยเรียกหัวเขาลอยอยู่
อีนั่นเอาอยู่ในนี่น่ะ
อืมโอ๊ยโอ๊ยไปแล้ว
เออ นี่นี่อุ้มมาเนี่ย เออขั้นเลยกัน
สงสารเขา เราไปขั้นเอา
ไปอย่าไปหุ่นเทิงหนาหุ่นห้อยน่ะ
อืม หลุมนี่นะโอ้ จ้าอ้าว
เอา
อ๋อ
โอ้
นางก็จับขาเลย
สองเลยไป
ผมไม่ค่อยเห็น
หาแต่อาจารย์เงี้ยเอ้ย
โอ้สัญญาณขึ้นไปหลห้องนี่แล้วเนี่ยว้ายนี่เรียกมาบ้างบ้าเบิ้งพี่น้องดูจนแห้งแล้ว
พี่น้องเนี่ยอุ้ม ไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปละไปลงไปเลย
หมุนเข้าไป
กลางน้ำแล้วค่อยเอา
เด้ ตัวนึง
จนแห้งไม่ตัวเนี้ย
อืม
อืม
พเนี่ยอุ้มหมุนอุ้ม
คะแนนงดบนขาหลุม
เฮ้ยบนมองท่อน้ำมันมีดิ
อืม โอ้บังปากกาตัวนี้ลูกสาว กูนะ ตายทีนี้หูนี่ มาน่ะ
โอ้ต้มมา
ต้องมีคนมาลัดสนใจโยนออกไปให้ มาซิมอนเข้าไปให้สาวมวยจับใส่กระมัง
ให้ ไปแผนกมุนเอากินไปใส่
มวยนี่นะ
ไปอีก
มวนไปเท่าไหร่พร้อมหรือลุมเด็กเห็นอีกแล้วเนี่ย โอ้ อุ้ย นี่เพิ่งไปเลย
โอ้ มันดึก
เราให้กับว่าปาด
อ่า
โอ้ยใส่ก็
โอ้ โอ้ย โอ้ย อืม อืมมันสีหมดดินหรือเปล่านั่น
หมด
หมดที่นี่เนี่ยยอดเล่น
หมด
หมดแต่ตอนน้ำยังไม่บก
มาหวานขึ้นแล้วเถอะ เอาไปกินไว้
โอ้
ตายปะ
ว่ารู้คือกัน
บ่
ตายตอนถึกฉันนี่ละ
ยัง
ให้พี่น้องเบิ้งเนี่ย เห็นปะ
อืมตัวนี้ตัวโอ
พี่น้องเบิ้ง
้
อืมพูดอ่ะ
โอ้มาได้ตัวนี้
ห่วยอุ้มบนคืน
กลับง่ายไง
โอ้
อืม
หมุนไปหมุนไป
ไปหนานี่ก็พี่น้อง พูดอ่ะจะไปขังละอย่าเพิ่งออกเด้อ
สุดไปสุดไป
จะต้องเริ่มถึง
ออกปากกาหน่อย นี
เอาเอาเอา
่
อืม
อันตัวนึงไม่เป็นมันนะสอง
อืม อืม
ไปเก็บไปครับ
เด้
เนี่ยขั้นนะ
ตาย ถุงเท้าแต่ก็ถุงเท้าแล้วล่ะคุณรู้ คุณรู้รู้ที่นี้ ยามละ
นี่ พูดนะกูลูคีรีอยู่
กูด่ามึง ลูกกลางมันลงลงยิงด้วย
เดี๋ยวเขาเอากลางเถอะ
โอ้ย
สอง
โอ้
ปลาเข็งอยู่หลุมดีเนาะ อยู่ในหลุมเป็นปลาเข็งเลย
อืมขอออกมาละสอง
ไม่หากูละ หลุมละซี่หลุมละหาปลาเข็งอ่ะ
ยัง อ๋อ
ฮะ แต่อยู่น้ำมูนี่ล่ะตี
โอ้
อืม
เริ่มเพิ่มเอาล่องน้ำนี่
มา อืม
อืม
โศกดีแล้วพี่น้องเดี๋ยวปีนี้ปลาคอหลายอยู่
ปลาดุกลุงมาเห็นเลยเนาะ
ปลาน้อยบ่มีว่ะปีที่แล้วปลากระเดิดน้อยร้อย
ปลากระเดิดหลาย
ปีนี้กระเดิดขาวใหญ่ดิ
แล้วปลากระเดิดก็ยังไม่หลายนะปีนี้ แต่ว่าปลาคอตอนสอน
เขาเยอะนะเอ้ยแต่มันมีปลาน้อย
เฮียไปเป็นปลาคอกับปลาเข็ง เนี่ยอยู่รองน้ำมันเกิดพี่น้อง นี่แต่ปลาคอกับปลาเข็ง
โอ้
โอ้มาเบิ่งอันนี้
มังมาเนี่ย
เบิ้ง
อืมหนึ่ง
ใกล้ๆ
เบิ้งหนึ่ง
สอง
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 สาม
สี่
สี่
ต้องมีอีกต้องมีอีก
กระมังมาก่อน
นี่ตัวแรกครับ
หนึ่ง สอง
ขึ้นแล้ว พูดพูดเห็นด้วย นี่
โอ้สามสี่ดูนี่ สาม สี่ โอ้ยมวยมวยไปหาเธอแล้ว โอ้
ยังไม่เบิดอีก
มึงมึงมึง มึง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  นี่มึงยังไง นี่มึงยังไง มองแล้วกับนี้มองแล้วกับนี้มองแล้วกับนี้
เออเก็บไว้
กองหลังญี่ปุ่นแล้วค่ะอันนี้กองหน้า อืม The Big นะ The Big ขึ้นไปได้นะเนี่ย The จิ๋วมันอยู่นี่ซื่อๆเนี่ย The Big ต้องไปถึง
ไป
ให้ลองหน้ามายังสิให้เพิ่นลือ
อืม
รองเท้าก็ไปแล้วล่ะ
ใกล้สุดแล้วล่ะ ไปสุดก็
บ่ดีคืออันแน่นๆเลือดบ่เล่นหันจากอันเลย
ไป อีกตัวหนึง นี่เถอะ
พี่สี่กับบ่แม่นว่าหยอกๆแล้วนี่เด้อ นี่นี่นะ
เข็งนี่ตัวหนึง
เห็นป่ะพี่น้องนะ
อืม
เห็นป่ะ
หันหลังกี่ตัว
นี่
ตัวนึง
ตัวตัว ตัวเดียวนึงวะ
ตัวเดียว
อืม อืมตัวเดียวอีเดียว
เอาเลย
ตัวโหลอยู่พี่น้อง อืม
อืม
เด้
อืมแน่นดี
เห็นป่ะ พี่น้อง เฮ้ยสามจังมา หนึ่ง สองสาม หอยตัวนี้น่ะเต็มปุรูปิลี่โน้ตตมหมด
นี่ไงนี่นะตัวนึงไป
ขำไปถึงพอดีเด้เด้ว้ายมันเป็นตัวเดียวตัวเนี่ยอย่า
สอง
อย่าพี่น้อง อืม
หนึ่ง สอง
หอยกันเลยหอยกับโจมดี
ลือบี แผนกลือ <laughs> ใบเบียนน้านะครับ
ว้าวโอ้ยโอ้ย ถือพอดี
อืม
อืมอืม อืม อืม โอ้ย
โอ้งาม
อืมอืม อืมอืม ซ้อนหอยกับพ้องกันก็จะหลุด
หุ่นหุ่นลองนั่น
มือมือพี่น้องเด้
ดี
มา
สองตัว
สอง หรือสามบ่น่ะน่ะเป็นโคอีกอยู่น่ะแต่ว่าไม่ขี้ตมน่ะเด้
นี่ใช่ นี่
นี่หลี เต็มละ
นี่เนาะ
เด้เด้ ปึ๊บ
เจ๋งไงอ่ะ
โอ้เฮ้ยหอยนี่ขึ้นไปจนมุน บ่น่าว่าเป็น
ตัว
ว่าเป็นอัน
ตัวใหญ่อยู่นี่
เนี่ยว่าเป็นขนที่มาเบิ้งแต่แท้ๆเลยเนี่ยแต่ว่าจะขึ้นไปฮอดเสยละบุ
ดูดิ มึงเนอะคูดเข้าไปเยอะ
บ่สิเก็บอันนั้นก็ หล่อนแท้
เฮ็ดหลังแต่ว่าออกกำลังบ่แล่นเข้ากลางหมด
ดิดิดิไปเข็งหน่อยดิยี่มงยี่ก้อย
หอยก็หลาย
กวดไปครับ
ปวดมือปลาอุ๊ยงานบาแล้ว
เราขวดไปครับที่สุดละ
ใส่ถุงมือละ
เราขอบไปก่อนครับ
ว่าย่านหรอปะนะ
อืมพูดอะ พูดอะปลาอะไร เอาเลยครับเอาเลย
มันก็อยู่ในหันเนาะเด้ พูดน่ะโอเคไง
โอ้อ้วนใช่ปะ
ดู
ไปไปขังปะ
เอาไปเลือกขังซะบัดนี้สุดละแล้วก็ดึงน้ำอีกเนาะ
แมน
ดู โอ้ลงมาแล้ว ขึ้นไปนี่ละหลายๆนะ อีหลีดิ
เออให้หวังก็ตายง่าย
ขึ้นไปนี่หลายหลาย
ตัวนั้นเป็นทางไอ้น้ำ
ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บต้นน้ำหมวยเนาะ
ยัง
ตรงนั้นฮักเนี่ย
คุณดิดูลายเต็มมาเลย มาดูคนอีกตัวแล้วนี่
อืม
โอ้
ปลาค่อล้วน
ปลาช่อนล้วนๆจ้ะ เดี๋ยวบิ๊กจะอยู่ข้างบนนี้ไหมเธอว่านะ
ไปเถอะมาขังกัน
อ๋อว่ามันเมื่อคืนนี่ออกหมดแล้วล่ะ
มันเหลื่อมมั้ย
เออ
อย่างบกเป็นไตแล้วปะ
ปากกากับปลาสูที่จริงปากกาบ่หนาตายไง ไม่มีคน นักกินอีหลี
ตามใส่เลย โอเคทั้งเร็วครับ
น้องบ่ได้เบิ่งหนัง
ๆแข็งหอย
เฮีย สวยขนาดนี้ น่าเอาขึ้นมาไปบวกจริง แต่ว่า
เอาเก็บไป
อืมปวดขึ้นไหมงูสั่นมาบอกเป็นงูยักษ์มันสิได้เห็นปลารถเนี่ยกับไฟหน่วย ปลารถยังวะนี่เลยก็สิว่าปลารถกับว่าปลารถแล้วใช่ป่ะ งูน่ะย่านไว้บัดนี้ รถหรืองูสั่น
โอ้โห
ไอ้มันไม่เหลื่อมขึ้นนี่เลยนะ
อืม โอ้ย หอยกับพ้องกัน
เฮ้ยมันมา
ข้าหน่อย โอ้ กูจะมัด ดูบุนะ
ไว้ปะ
อืม ยังลี่
ไปจุ๊บไปข้างหลังจุ๊บเต็ง มันจะนั่งกัน ละ ตัวหนึ่งตัวนี้ดิ
น้ำจูบไม่ค่อยมี
เตียนออกแล้วเตียนออกแล้ว
เด้อสาว ตัวยังไงเอามาพี่เอาไปเลย บ่ไหวบ่ไหว
เจ้าอ่ะ
อืม
ตัวสามเนี่ย
อืม
ตัวสาม
เหล่คือเก่าดิปะเนี่ย ค่อยล่างเอาบ้าง
โอ้ย เข้าแล้วเจ้าเห็ดชุดแล้ว อ๋อค่อยเก็บมาหลายๆใจวัด
จิ้มมวยข้างหลังเจ้าอีกสาม
มันพูดเขาพูดเลือดสาวไปแล้วล่ะอืม ไม่ไหวดอก เรียกว่าเป็นพี่น้องมึงดูป่ะนะเป็นกะละมังล่ะ
โอ้ โห
ไปแล้วป่ะ
อยู่แล้วก็ละมั้งสองสามตัวคุณ
เก่งเก่งดิ
ฮะ นี่ก็ เอาละมันมีปองเขาอยู่ถ้ามัน
มาบอกยังไม่รู้ คันว่าสาวน้ำให้กับย่านตายพี่น้อง
แนะนำไม่ดีใจไร
ขอย่านขอได้ใส่อยู่จ้ะ แม่นตามาเก็บป่าอยู่ อาชีพนี้เพราะมันง่ายดิพี่น้อง พอขายกับขายเพิ่นรถเด้อค่ะเพราะไม่ขายสาวเสริมดิ พี่เหลียกันบ่ดูพอน่ะ นอกจากว่าบ่ได้สูบง่ายๆแต่สูบเองอยู่นำบ่มวย
อืม
บ่ซับซ้อน แต่ว่าบ่ได้ยังไงขายเพิ่นรถค่ะมึงไง บ่ได้จับเลยจับหัวดิ จับบ่ได้
ลงมาละ
อ๋อกระบุ้งก็ไปละ
อืมยังจังเลยก็บ่เบิดบ่
เขาใส่เดียวกันเบิดปอก้อน
หามเนาะ
เบิดเขาลัด โอ้เจ็ดสิบอ่ะหลายค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบขายไปรถไปคัดแต่เนาะ มีกระมังคัดแน่นี่
เอาไปแล้ว
เออทิ้งเขาละเออเอา ทิ้งเขากัน
เด้ตัวนั้น อืมมามามาเจ้าตัวนั้นหาย จะได้แบ่งกระมังเด้อของเขาเลยจากหน่วยเนี่ยกระมังน่ะ
เดี๋ยวไม่แตก
นี่แตก
ไม่แตกเอามาซ่อนกันยุปุ่นเอาหน่วยแบบนี้ มาซ่อนกัน
ไม่ตาย
ไปขึ้น ไปขิงแง่เขาจะใส่ใส่ก็ดี
ถังตรงนี้ถัง
อืมตอนนี้เนาะ
ถังถังแตกเอา
ไปอยู่ได้ต้นมะถางป้าซอยเอาง่าย เอาคู่หอยเขาไม่ได้มาบ่สาวเอาใส่นี่ก้อนสมบัติเรียกจะเกิด
เลือกซอยกัน
เลือก
เก็บแล้วก็มาเลือก
มันบ่เลือกกับบ่ได้ปลานะเพราะสิแค่นตรงมึงเนี่ยถ้าหันกับสิพักกล้องไว้นี่เตรียมให้นายหัวดาไปเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นอีกก่อน เอาอย่างเสร็จกับบ่ได้นะเดี๋ยวมั้ย เดี๋ยวขึ้นไปมั้ย หามต้อยกันเนาะไปเปลี่ยนพุ่นเด้อบัดนี้ได้
เทออกเลย
อืม เทน้ำออกไปเปลี่ยนพุ่นรถบัดนี้ปลาเขาเต็มแล้วเอาไปถึงเลยสาดโป๊กไว้เอา
อืมปลาคอรุ่นเดียวกันเบิดเนาะ
นี่จะเป็นนี่ ได้แยกปลาเข็งกันเพราะกระเทินเพราะกระเทิน วิ่งหลังฮะ โดดงามอยู่ดิ เนาะ
เออไว้เลือกไว้เยอะสิ
นี่ละเจ้าคือไปล่างหมดละ
อ้าว
ไปล่างหมดละกันบนยังบ่ตายหรอกอยู่นี่มีน้ำอยู่ดิเนาะอืม อืม หมดเอาไปน้ำทุกหมดเป็นบ่เร็ว เอาแม่หมดคอ
โอ้เข่งนะ
ปลาเค็งปีนี้สิหลายอยู่แต่ว่า เฮายังจับบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ในใบไม้หลายหลาย
เออทำนั่นแหละต้นเพราะมันเขาถึง
อันเฮาตัดเดี๋ยวเฮาจะไปใส่
ไม่เส้นละ
หมา มาหกคือ
เอาย้อนขอกลางก็ดีเป็นอุ้มเหมือนกันเนาะ
ปีหน้าให้บ่มีหม่องเก็บพอดีเลย เออจอไว้เป็นป้องเส้นกับพ่ออะไรแล้วเนาะ นี่เบิ่งเห็นไหมเห็นบ่
งานครับพี่น้อง เดี๋ยวฟ้าขึ้นไปเปลี่ยนน้ำกันครับ
บ่
อืม
มันง่ายอะไร
ร้อนอะไรครับร้อน
เรียกตัวใหญ่อะเติม
เห็นล่ะจับบ่ได้อยู่นี่
นี่
นี่พี่น้องกะละมังหนึ่ง
น้อยนึง
สองกะละมัง
นี่เจ็บปะคอ
ส่วนปลาเศษปลาน้อยอยู่พี่เด้อค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สนี่ก่อนนะค่ะสาวเสริมขออนุญาตเอาปลาไปขังก่อนสองกะละมังเต็มๆล่ะสิมาดูดน้ำขึ้นล่ะสิเก็บร่องกลางไปเนี่ยค่ะเบิ่งก่อนเนาะค่ะส่วนส่วนอุ้มส่วนหยังก็รอให้เพิ่นลงมาเด้อสิพาบุอีกคือเก่าค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เบ้านะสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องนะคะ